สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้าน VenueID ปิ่นเกล้าศาลายานะคะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวดีไซน์ใหม่ของ SCAsset ค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะคะ วันนี้เราจะพามาดูบ้านหลังหนึ่งค่ะ เป็นบ้านหลังที่ใหม่มากนะคะ ก็คือเป็นบ้านหลังนี้นี่เองค่ะ ก็สำหรับจุดเด่นของบ้านหลังนี้อะค่ะ ก็คือเป็นบ้านหลังหัวมุมแบบไม่ติดใครเลยค่ะ หรือถ้าติดเนี่ยก็คือจะติดน้อยมากๆ ก็จะเป็นในส่วนของ เป็นติดข้างหลังโครงการแทนค่ะ กำแพงของโครงการนี้ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ จะเป็นพื้นที่ติดที่เป็นที่ของจุดกลับรถค่ะ แล้วก็ประโยชน์ของการเป็นบ้านหลังหัวมุม แล้วก็ถนนที่กว้าง 9 เมตรแบบนี้อะค่ะ ก็คือสามารถจอดรถได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็หน้าบ้านเนี่ยจะหันทางทิศใต้ ซึ่งเป็นทิศที่ลมค่อนข้างโฟลว์อะค่ะ ส่วนตัวบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะทาสีเป็นโทนสีธรรมชาตินะคะ เป็นแบบบ้านยูรินะคะ ที่เรากำลังเห็นอยู่ ก็จะอยู่ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด 15 คูณ 13 เมตรค่ะ รวมขนาดที่ดินอยู่ที่ประมาณ 63.9 ตารางวานะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูภายในบ้านกันนะคะ สำหรับตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านเนี่ยก็จะจอดรถได้ 2 คันนะคะ แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโครงการนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่แบบ semi outdoor แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นพื้นที่ที่เราเชื่อมระหว่างภายในกับภายนอกอะค่ะ ก็ตรงนี้จะมีประโยชน์ของการที่ทำแบบว่าให้บ้านมัน flow อะค่ะ มีลมเข้าได้ดี แล้วก็มีแสงธรรมชาติได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างอีกบานหนึ่งนะคะ ที่เขาจะทำเน้นให้แบบแสงธรรมชาติเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแบบบ้านยูริค่ะ เป็นแบบ4นอน3น้ำนะคะ ค่ะ ก็สำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ห้องรับแขกค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่วางโซฟา ส่วนสำหรับมุมนี้ค่ะ ที่เห็นปลั๊กอยู่เนี้ยค่ะ จะเป็นที่สำหรับเซตทีวีนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูไฮไลท์อีกอันนึงของบ้านหลังนี้อะค่ะ คือแบบยูริเนี่ยจะมีห้องนอนอยู่ชั้นล่างนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอน ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีผู้สูงอายุอะค่ะ ก็สามารถปรับห้องนี้เป็นห้องทำงานได้ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่บ้านหลังนี้นะคะ ค่ะ อันเนี้ย ที่เราเห็นหน้าต่างบานใหญ่ๆตรงนี้ค่ะ อันเนี้ยโดยปกติเราเขาตั้งใจที่จะทำเป็นหน้าต่าง ไม่ใช่ประตูนะคะ ก็คือหน้าต่างแบบนี้มีข้อดีในแง่ของแสงธรรมชาติที่จะเข้ามา แล้วก็ลมมีความโฟลว์มากกว่าหน้าต่างที่มันเป็นบานเหล็กค่ะ แต่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะปรับเปลี่ยนสำหรับการใช้งานเป็นประตู แล้วก็ให้แบบว่าเดินออกไปสนามหญ้าบริเวณนี้ได้อะค่ะ เราก็ต้องทำ step ตรงนี้ขึ้นมานะคะ step ตรงนี้ก็คือเพราะว่ามันมีความสูงระหว่างพื้นดินจนถึง step เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40-50 เซนติเมตร ดังนั้นเราจะให้เดินเข้าออกง่ายก็คือต้องทำ step ขึ้นมาค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูห้องถัดไปนะคะ โอเคค่ะ ส่วนต่อไปเราก็จะมาพบกับพื้นที่ทานข้าวนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นพื้นที่ทานข้าวนะคะ แล้วต่อจากพื้นที่ทานข้าวเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของครัว ครัวตรงนี้ค่ะก็คือ จะถูกเซตมาเป็นรูปตัว L หรือจะทำเป็นแบบเต็มพื้นที่ตรงนี้ก็ได้นะคะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นท่อน้ำสำหรับซิงค์ล้างจานค่ะ เปิดประตูตรงนี้ออกไปเนี่ยค่ะจะเป็นส่วนในส่วนของโซนซักล้างนะคะ โซนซักล้างตรงพื้นที่ตรงนี้ค่ะก็จะทำเสาเข็มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ6เมตรค่ะ แล้วก็เข้ามาเนี่ยค่ะก็เราจะมาดูส่วนของห้องน้ำชั้นล่างต่อนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบ shower ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็อันนี้เราจะมาดูต่อก็คือเป็นส่วนของห้องเก็บของ ก็คือบริเวณพื้นที่ใต้บันไดตรงนี้เราจะทำเป็นห้องเก็บของไว้ โดยที่มีประตูปิดให้มันดูเรียบร้อย แล้วก็จะมีส่วนงานระบบอยู่ภายในห้องเก็บของค่ะ แล้วถัดไปเราก็จะขึ้นไปดูบริเวณบันไดกับชั้น2กันนะคะ ในส่วนของบันไดนะคะ ตรงนี้ก็จะทำมาเป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ มีการปิดผิวเป็นไม้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีช่องแสงมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งข้อดีของคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยก็คือทำให้เวลาเดินเนี่ยมันเงียบ แล้วก็ค่อนข้างแน่นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเดินขึ้นมาที่ชั้น2นะคะ พอเดินขึ้นมาที่ชั้น2เนี่ย ชั้น2เนี่ยตรงนี้จะเป็นพื้นไม้แบบลามิเนต เขาจะทำสีค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยระหว่างบันไดกับตัวพื้นไม้ลามิเนตตรงนี้นะคะ ก็ในส่วนของชั้น2นะคะ ชั้น2เนี่ยจะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ เราเริ่มกันที่ห้องนอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ห้องนอนแรกเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่หันไปทางหลังบ้านค่ะ จะเป็นห้องนอนลูกค่ะ วิวก็จะเป็นวิวโครงการด้านหลังนะคะ แล้วเราก็จะมาดูห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องนอนเล็กทุกห้องเนี่ยก็คือจะสามารถใส่เตียง3ฟุตกับโต๊ะเขียนหนังสือได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ห้องนอนเนี่ย จะมีหน้าต่าง2ฝั่งทั้ง2ห้องเลยค่ะ สำหรับห้องนี้อะค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนที่หันไปทางหน้าบ้านค่ะ แล้วเราก็จะมาดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่เอาไว้ให้ห้องนอนทั้ง2ห้องอะค่ะใช้ร่วมกัน ก็จะใหญ่กว่าห้องข้างล่างนิดนึงค่ะ จะเป็นแบบ shower ค่ะ เราก็จะมาดูในส่วนของ Master Bedroom กันนะคะ หรือห้องนอนใหญ่ค่ะ ก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะ ขอเริ่มที่ฝั่งนี้ก่อนนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นพื้นที่สำหรับวางโซฟา แล้วก็ทีวีนะคะ เราเรียกว่าเป็นโซนนั่งเล่นค่ะ เปิดออกไปเนี่ยก็จะเป็นวิว ด้านหลังโครงการค่ะ จะเป็นวิวแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูในส่วนของพื้นที่ที่เราวางเตียงกันนะคะ พื้นที่ที่เราวางเตียงกันนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นี้สามารถวางเตียงประมาณ 5-6 ฟุตได้ค่ะ ที่ปลายเตียงเนี่ยก็จะเป็นทีวี แล้วก็เราก็มีเป็นหน้าต่างอีกหนึ่งบานนะคะสำหรับให้มีแสงธรรมชาติเข้ามาดูไม่อึดอัดค่ะ ก็กระดาษยังไม่แกะเลยค่ะ ก็คือใหม่มาก ตรงนี้ค่ะจะเป็นส่วนของระเบียง ระเบียงเนี่ยจะทำมาค่อนข้างใหญ่ค่ะ ก็พื้นที่ระเบียงใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถสูดอากาศทานกาแฟตอนเช้าได้ค่ะ วิวของระเบียงเนี่ยจะเป็นวิว เพื่อนบ้านกับ วิวข้างนอกโครงการนะคะ แล้วเราจะมาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำเนี่ยพื้นที่หน้าห้องน้ำเนี่ยค่ะ เราจะสามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้ หรือจะทำเป็น walk-in closet ได้เหมือนกันนะคะ พื้นที่ตรงนี้เราสามารถเซตเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ แล้วก็ติดมู่ลี่เพื่อที่ไม่ให้ร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำอันนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom เป็นห้องน้ำที่ใหญ่ที่สุดในบ้านค่ะ จากนั้นเราก็จะไปลงไปชั้นหนึ่งกันนะคะ ก็ดูบ้านแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็บ้านเปล่าแบบนี้ค่ะ จะมีข้อดีนะคะ ก็คือเราสามารถตกแต่งบ้านได้ตามใจชอบเลยค่ะสำหรับบ้านแบบนี้ก็จะเหมาะกับสมาชิกในครอบครัวประมาณ 4-5 คนค่ะ ค่าส่วนกลางก็จะอยู่ที่ 30,672 บาทนะคะสำหรับหมู่บ้านเนี้ยค่ะ หมู่บ้านเนี่ยก็จะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น อยู่กันไม่เยอะค่ะ อยู่กันเพียง 174 ยูนิตเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็อยู่บนพื้นที่ 45 ไร่ ที่ตั้งเนี่ยจะตั้งอยู่บนถนนสำเร็จพัฒนา ซึ่งเชื่อมต่อไปถนนกาญจนาภิเษกโดยมีระยะทางทั้งหมด 9.7 กิโลเมตรนะคะ หรือถ้าต้องการไปยังพุทธมณฑลสาย 3 สาย 4 เนี่ย เราก็จะผ่านทางถนนบรมราชชนนีระยะทางทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 4-6 กิโลเมตรค่ะ ส่วนกลางของที่เนี่ยก็จะทำมาค่อนข้างสวยเลย มีสระว่ายน้ำเป็นแบบน้ำล้นนะคะ ล็อบบี้ พื้นที่นั่งเล่น co-working space สวนส่วนกลางสนามเด็กเล่นหรือ kids room ค่ะ ซึ่งตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นให้เข้ากับบรรยากาศของตัวโครงการนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการที่จะนัดชมบ้านเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ contact ข้างล่างนี้กันได้เลยนะคะ สำหรับในครั้งหน้าทางผิงอ่ะจะพาไปดูบ้านหลังไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ